ตอนที่ 2 ป่าหุบใหญ่ ดินแดนมหัศจรรย์สำหรับนักภาวนา ต่อมาเมื่อวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 บุรุษผู้หนึ่ง ได้ถือโอกาสไปปลีกวิเวกภาวนา ณ ป่าหุบใหญ่อีกครั้ง โดยมีเพื่อนคือคุณเสนีได้ร่วมไปภาวนาด้วย พอตกค่ำคืน ก็มีชาวบ้านเกือบ10 คนมาสวดมนต์ด้วย คืนนี้พระอาจารย์สุวิทย์ท่านเชิญบุรุษผู้นี้พูดคุยเรื่องธรรมะและการภาวนาให้ญาติโยมฟัง แม้ว่าบุรุษผู้นี้จะยังเป็นผู้เรียนรู้อยู่ก็ตาม แต่เมื่อเบื้องหน้า มีผู้ใฝ่ในธรรม สนใจอยากจะฟังเรื่องราวจากเขา จึงจำเป็นต้องเมตตา แสดงออกไปตามภูมิที่มีอยู่ ธรรมทั้งหลายที่แสดงออกไปนั้น แม้อาจจะไม่บริบูรณ์ดั่งพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่ธรรมทั้งหลายก็หลั่งออกมาจากใจเป็นอัตโนมัติ จึงนับเป็นกำลังใจแก่กันได้พอควรแก่เหตุ การสนทนาธรรมใช้เวลานานนับชั่วโมงจึงยุติลง ท่านทั้งหลาย บุรุษผู้นี้ตั้งจิตขึ้นต้นธรรมบาทแรก ด้วยภาษาธรรมที่หลั่งออกมาจากใจว่า คงไม่ใช่เหตุบังเอิญที่พวกเราได้มาพบปะสนทนาในวงธรรม ณ สถานที่แห่งนี้ ท่านลองคิดดูสิ ในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่ได้เกิดในเมืองไทย เมื่อเกิดในเมืองไทยแล้ว จะมีสักกี่คนที่ได้นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อได้นับถือพระพุทธศาสนาแล้ว จะมีสักกี่คนที่ได้ทำบุญเข้าวัดฟังธรรม เมื่อได้เข้าวัดฟังธรรมแล้ว จะมีสักกี่คนที่ได้สวดมนต์ภาวนาสมาธิ เมื่อได้สวดมนต์ภาวนาสมาธิแล้ว จะมีสักกี่คนที่มีโอกาสได้พบกับครูอาจารย์พระอริยเจ้า เมื่อได้พบกับครูอาจารย์พระอริยเจ้า ผู้เป็นของจริงของแท้แล้ว จะมีสักกี่คนที่จะได้ร่วมปฏิบัติภาวนากับท่าน เมื่อได้ปฏิบัติภาวนากับท่านแล้ว จะมีสักกี่คน ที่จะสำเร็จเป็นพระอริยเจ้าและพระอรหันต์ ซึ่งนับว่ามีน้อยเอามากๆ ฉะนั้น พวกเราที่พากันดั้นด้น มานั่งสวดมนต์ภาวนา อยู่ในสถานที่แห่งนี้ จึงนับว่าหายากมากๆ พวกเรา จึงนับว่าเป็นผู้ทวนกระแสของชาวโลก เพราะว่าในยามค่ำคืนแบบนี้ ชาวโลกเขากำลังเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับอาหารการกิน เพลิดเพลินอยู่กับการหนังการละคร เพลิดเพลินอยู่กับการหลับการนอน ในฟูกหมอนอันแสนสบาย หรือแม้แต่ความวุ่นวายของบ้านเมือง ต่างก็คิดว่าเป็นความดี จึงต้องการเอาชนะกัน แต่ความดีที่ว่านั้น มันเป็นเพียงแต่ความดีของชาวโลกที่เขาหลงกัน ความดีแบบของชาวโลก จึงเดือดร้อนวุ่นวาย ซึ่งต่างจากความดีของชาวธรรม ที่มีแต่ความสงบร่มเย็น แม้ชาวโลกเขาจะตำหนิชาวธรรมไปบ้างว่า เป็นผู้เห็นแก่ตัว ไม่รักชาติรักแผ่นดิน ไม่มาร่วมกันสร้างชาติ ฉะนั้น ความดีแบบชาวธรรม จึงประหนึ่งว่าหาทำได้ยาก เพราะความดีของชาวธรรม มีหลักพรหมวิหารสี่ มีความเป็นกลาง และมีความเมตตาต่อสัตว์โลกอย่างเสมอและเท่าเทียมกัน แม้ใครจะผิดจะถูก จะร้ายแสนชั่ว หรือจะดีสุดๆ หรือใครจะอยู่ฝ่ายใดก็ตาม พระธรรมท่านจะเมตตาอย่างเสมอเหมือนกัน ดังนั้น พระธรรมจึงขัดกับความปรารถนาของชาวโลก ที่ต้องการเอาชนะ และทำลายล้างกันด้วยทิฏฐิ และอีกหลายๆเรื่องที่พวกเราแลกเปลี่ยนสนทนาธรรมกัน จึงนับว่าเป็นค่ำคืนแห่งความปิติยินดี และยิ่งทราบว่า หลวงพ่อฉลวย อาภาทโล แห่งที่พักสงฆ์โคกปราสาทจะมาโปรดที่นี่ พวกเขายิ่งมีความปิติยินดีอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกัน คุณป้าท่านหนึ่งที่อยู่ชายป่าหุบใหญ่ ได้เล่าเรื่องราวบางอย่างให้ฟังว่า บิดาของท่านรู้เห็น ภายในจากเทวดาว่า ต่อไป จะมีผู้เป็นมงคล ครูอาจารย์ระดับใหญ่บารมีมาก ตลอดจนผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน จะมาในที่แห่งนี้ และเขายังได้บอกปริศนาต่อไปว่า พระพุทธเจ้า จะเสด็จมาณที่แห่งนี้ในอนาคต ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระตถาคต เรื่องนี้เป็นแต่เพียงเรื่องเล่า คงเอาไว้พิสูจน์กันต่อไป อย่างไรก็ตาม ในตอนเช้า พระอาจารย์สุวิทย์ ก็ยังได้เล่าเรื่องราวอาถรรพ์ ที่เกิดขึ้นในป่าหุบใหญ่ เช่นกันว่า มีชาวบ้านเห็นงูตัวใหญ่มาก อยู่ในป่าแห่งนี้ แต่มีบางคนไม่กลัว จึงเข้าไปจับงู ซึ่งเป็นบริวารไปขาย ไม่นานชาวบ้านคนนั้น ก็ประสบกับความตาย จึงไม่มีใครกล้ากล้ำกลาย เข้าไปทำอะไรในป่าแห่งนี้อีก ป่าและธรรมชาติจึงเหลือรอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านทั้งหลาย เมื่อชาวบ้านกลับไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่บุรุษผู้หนึ่ง พระอาจารย์สุวิทย์และคุณเสนี จึงได้แยกย้ายกันออกไปภาวนา ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบวังเวง บุรุษผู้หนึ่ง ได้อาศัยกระท่อมน้อย อยู่ริมหน้าหุบผา เป็นที่นั่งภาวนา พร้อมกับอธิษฐานจิตว่า จะขอภาวนาตลอดทั้งคืน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับภพภูมิแห่งนี้ และมีเรื่องราวรับรู้ เป็นปัจจตังบางอย่างเกิดขึ้น อาทิ ในช่วงหัวค่ำ เมื่อบุรุษผู้นี้ได้กางเต็นท์แล้ว ปรากฏว่า มีนกต่างๆ และสัตว์ป่านานาร้องระงม เสียงดังสนั่น ตีวงล้อม ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พอตกดึก ราวตีหนึ่งตีสอง ขณะที่บุรุษผู้นี้ออกไปเดินจงกรม ในลานกว้าง ก็ปรากฏ มีเสียงสุนัขเห่าหอน ระงมดังเป็นทอดๆ จากหมู่บ้านนี้ไปยังอีกหมู่บ้านที่อยู่ติดกับชายป่า ประหนึ่งว่ามีเหล่าวิญญาณมาขอส่วนบุญ เมื่อแผ่เมตตาไปแล้ว เสียงสุนัขก็เงียบลง ความสงบวังเวงก็ได้กลับมาปกคลุมผืนป่า อีกตลอดทั้งคืน